อืม เออ นอกละ
อะไร
ฝากถึงเด็ก เยาวชนเออเด็ก บ้านเรามัธยมเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรทำอะไร
อืม
สำหรับคนที่ไม่รู้กูกูเคยไปฝึกสอนไง
อืม
แล้วก็เดี๋ยวว่าอยากเป็นอะไรไม่รู้ครับครูไม่รู้ครับ
อืม
อ้าวแล้วชอบอะไรไม่รู้เนี่ยอยากรู้ว่าไอเด็กที่มันไม่รู้ไม่ไม่เจอตัวเองว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ย
อืม
คือบางคนไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไรใช่ไหมไม่รู้อยากไม่รู้อยากอยากเรียนอยากเรียนสายไหนอยากเรียนอะไร
อืม
เออนี่ไอ้นี่มันยังไอ้นี่ไอ้นี่มันยังง่ายหน่อยแต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเนี่ยยาก
อืม
เราเราเราจะเราจะ
มันเป็นปัญหาจากการที่เขา ไม่ได้รับสื่อเพียงพอ
ยังไงอะ
เขาไม่รู้เยอะพอที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเขายังไม่รู้จักสิ่งที่ตัวเองชอบ
เหมือนลูกศิษย์กูคนนึงที่
อืม
กูกูกูเคยนี่เคยเราลองไอ้นี่เคยเคยเขียนลงเพจแล้วกู เจอทุนกูกูก็มันเรียนเก่งไงกูก็ถามชอบอะไรอยากเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะครูชอบอยากได้มีเงินเยอะๆ
อืม
กูก็บอกเงินเยอะๆอ่ะ พิก คนพิการก็ได้เงินเยอะนะแต่ขอทานอะได้เป็นแสนเลยตัดขาสักข้างไหมอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่เอากูบอกเอางี้อยากถ้าเกิดไม่นับเรื่องเงินเนี่ยอนาคตอยากใช้ชีวิตแบบไหน
อ่า อืม
อยากไปเที่ยวต่างอยากไปเที่ยวรอบโลกต่างประเทศอ่ามันต้องมีอะไรบ้างที่ไปต่างประเทศได้เยอะๆบ่อยๆเครื่องบินอ่าเครื่องบินเครื่องบินอะไรเกี่ยวกับเครื่องบิน แอร์ไหมไม่เอาไม่ชอบบริการคน
เออเออเออ
เก่งวิชาอะไรบ้างเนี่ยก็ได้วิชาคณิตศาสตร์บ้างนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ฟิสิกส์ได้ไหมได้ อ่า ชอบตัวเลขไหมได้ค่ะครูหนูชอบอ่ารู้จักวิศวะไฟฟ้าไหมวิศวะเครื่องบิน
อืม
ครูก็เลยแนะนำวิศวะเครื่องบินให้ไม่รู้จักเพราะมันไม่รู้จักวิศวะเครื่องบิน
อืม
นี่นี่คือการที่ไม่รับสื่อไม่เพียงพอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันทำยังไงให้มันรับสื่อได้เพียงพอ
ก็ ดู YouTube ก็ได้สมมติสมมติถ้าชอบอ่านหนังสือก็อ่านหนังสือไงถ้าไม่ชอบไปดู YouTube ก็ได้ ดู YouTube ที่มัน
สมมติกูเป็นคนกูเป็นเด็กมัธยมมมสาม
อืม
ปีหน้าต้องเลือกสายแล้วว่าจะไปสายไหนแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไร
อืม อืม
มีเวลาหนึ่งปีในการคิดในการทำ
อืม
หรือเทอมหนึ่ง
เออ
เออเอาเวลาเอาเวลาว่างมาทำอะไรเพื่อให้เพื่อให้ตัวเองรู้
สมมติสมมติถ้าเกิด สมมุติว่าสามารถรักการอ่านได้นะ
สมมติว่าชอบชอบอ่านอ่ะชอบอ่านหนังสือ
ก็อ่านหนังสือมันหลายๆประเภท แล้วเดี๋ยวมันก็
มีอะไรบ้างหลายประเภท
น่าจะเจอที่เราชอบได้แหละ หนังสือมันก็มีนิยายใช่ไหม
อ่า
สารคดี
อ่า
สารคดีเรื่องนู้นเรื่องนี้สารคดีวิทยาศาสตร์
อ่า
Pop Science Pop Science นี่ก็คือวิทยาศาสตร์ที่เอามาเล่าให้คนทั่วไปเข้าใจง่ายนึกออกไหม
Pop Science
เออ pop science
เท่ว่ะ
ก็คือ popular science อ่ะคือคือ
เออ เข้าใจก็มันชอบตรงที่มันมันตั้งชื่อ
อ่านั่นแหละ ก็สมมุติถ้าสมมติอ๋อโอเค อ่านแล้วชอบหนังประวัติศาสตร์
อืม
อย่างเงี้ยก็ต้องดูว่าเราชอบส่วนไหนของประวัติศาสตร์ เช่นอ๋อเราชอบเรื่องเทคโนโลยีในในในประวัติศาสตร์
อืม
เราชอบวิวัฒนาการของแท่นพิมพ์
อืม
เราจะรู้ว่าอ๋อเราเราเราชอบไอ้เรื่องนี้ถูกไหมล่ะ
อืม
ในอนาคตจะเอาไปใช้อะไรก็ เรื่องนี้เนี่ยมันมันจะไปตรงสายไหนก็พอจะเราจะรู้คร่าวๆแล้วแหละว่าเราจะนึกอยากชอบอะไรขึ้นมานึกออกไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
หรือสมมติอ๋อเราชอบวิวัฒนาการทางภาษาอ๋ออ๋อเราชอบภาษาเราชอบภาษา ถูกไหม
อ่ะ
เออหรือเราเราชอบ เราชอบ เราชอบอะไรอะเราชอบอะไรดีวะ อะไรก็ได้อย่าง
ถ้าถ้าสมมุติชอบอ่านแค่นิยายกูอ่านแค่นิยายอย่างเดียวเนี่ย
อืม ในนิยายในตัวใน
กูจะ
ในตัวเรื่องนิยายเนี่ยทุกคนในเรื่องมันก็ต้องมีอาชีพ
แต่มันก็ในในในนิยายกูไม่ได้อ่านนิยายกูไม่รู้ไงว่าในนิยายมันมันบอก อะไรเกี่ยวกับอาชีพบ้างอ่ะ
เฮ้ยนิยายถ้าเกิดสมมติไม่ใช่นิยายแฟนซีอะนะ ที่เป็นนิยายที่แบบ ฉากเป็นโลกปัจจุบันน่ะ นึกออกไหม
อ่านิยายที่เป็นชาวโลกใช่ไหม
ถ้าฉากเป็นโลกปัจจุบันเนี่ยมันก็พูดถึง การทำงานพอสมควรอยู่
หรอ
ใช่
อ๋อ
หรือไม่ก็ให้เห็นบรรยากาศของการประกอบ กิจกรรมประจำวันของไอ้คนนั้นๆน่ะหรือเพื่อนบ้านหรือตัวละครที่เกี่ยวข้อง
ไอ้นี่มึงมึงมึง <coughs> มันไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นกรณีที่เด็กรักการอ่าน
อ่าสมมติถ้าไม่รักก็มึงก็เปิดดูทูบดูไปเรื่อยๆก็ได้นี่
จะค้นยังไงอะ
ก็ไม่รู้สิสัพเพละแต่ว่า
พิมพ์
เอาสมมติอย่างนี้เอาง่ายๆก็ได้ว่า ดูรายการที่มันเป็นประโยชน์ปนๆกันไปกับดูตามใจชอบ
ประโยชน์ยังไง
ก็เช่น เท็ดเอส
เท็ดเอ็กมันมันแปลไทยหรือเปล่า
มีมีมีหลายมีแปลไทยมันมีซับไทยหลายมีซับไทย
อ่าฮะ
ก็ดูไปเรื่อยๆสมมติเพราะว่าเวลาเราดูอะไรสักอย่างเนี่ย สมมติเราดูเรื่อง ซุปเปอร์คาร์เงี้ย
อ่า
เวลา ดูซุปเปอร์คาร์เนี่ยมันไม่ใช่มีแต่เรื่องซุปเปอร์คาร์ถูกไหมล่ะ
ยากไปฟุตบอล
อ่าฟุตบอลฟุตบอลโอเค
เออฟุตบอลเข้าเข้าเข้ากับคนทั่วไปดีกว่าเด็กชอบฟุตบอล
อ่า
บาสเกตบอลเอาฟุตบอลดีกว่าง่ายดี
อ่า
ฟุตบอลเด็กดูบอล
อ่า
ชอบชอบดูบอลแล้วแล้วกูจะรู้ไหมว่าว่ากูว่ากูว่ากูต้องเรียนสายไหนเป็นอะไร
อ่า ก็สมมติมึงดูบอลใช่ไหม
อ่า
มึงอาจจะตามคลิปดอกบอลไป
อืม
เออดอกบอลเก่งสักพัก แม่งลิงก์ข้างๆมีโผล่โรงงานผลิตลูกฟุตบอล suggestion ใน ยูทูบมันขึ้นแบบนี้ได้นึกออกไหม
อ่าอ่า
เพราะมันมันมันมี keyword โยงกันถูกไหม
อ่าอ่า
มึงก็ไปสักพักมึงก็เลยไปนั่งดู คลิปโรงงานทำฟุตบอลว่าทำยังไงยังไง
แล้วกูอาจจะอยาก
ไปเจออะไรก็ไม่รู้อีกสมมติเจอเรื่องอะดูคลิปโรงงานฟุตบอลโอ้ข้างๆแม่งมีคลิปโรงงานทำตุ๊กตาโรงงานรถยนต์อะไรเนี้ยผมก็นั่งดูไปเรื่อย
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเกิดจะจะจะถ้าเกิดจะดูอยากจะรู้ว่าตัวเองชอบ <coughs> ชอบอะไรให้พยายามดูที่มันเป็นสารคดี
ใช่ใช่
หรือให้ความรู้
ใช่หรือแล้วก็สลับกับฟังเพลงแล้วทีนี้ YouTube อ่ะ suggestion มันฉลาด มันก็จะแนะนำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นแต่เป็นแง่อื่นซึ่งทำให้เราอยากดูต่อไม่เบื่อ
อืม ฮะมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแง่ด้วยเหรอมันมันไม่ได้เอาแง่เดิมเหรอ
ก็ปนปนกัน
อ่าอ่าอ่า
มันมันไม่เชื่อมึงลองเข้า YouTube
อ่าเขา YouTube
เข้า YouTube เข้า YouTube
อ่า
คลิกไปหน้าแรกมึง YouTube มึง
YouTube กู
มันก็จะขึ้นช่องที่มึง subscribe ใช่ไหม
อ่า
กับ อะไรที่มันแนะนำที่เกี่ยวข้องหัวข้อนั้นๆไม่เชื่อเลื่อนลงมาเลื่อนเลื่อนนี่นี่นี่อ่าเห็นไหมขอแนะนำเห็นไหมกินรังผึ้งสามวันเห็นไหม
อ่า อ๋อเนี่ยเออเนี่ย How to make bacon
เออเห็นไหม
Family Guy
เออ
แล้วก็เพลง
ใช่ก็คือมันจะปนปนกันระหว่างที่ของ channel ที่มึงมีกับหรือไม่ก็ channel อื่นที่ใกล้เคียงกัน
กับ หรือไม่ก็อันที่เคยไปดูใกล้ๆกับ
เออหรือคือเรื่องเรื่องนั้นจะเป็นของอีกคนอื่นแล้วก็มันอาจจะโยงเรื่องอื่นอีก
แค่ดู YouTube เนี่ยก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรเหรอ
ก็ได้ถ้าคือมึงไม่ชอบอ่านหนังสือไง ไปเล่นกับเพื่อนไปทำกิจกรรมต่างๆไปนิทรรศการ
เออเออ เด็กเด็กมัธยมเนี่ยควรทำกิจกรรมไหม
ควรนะ
ยังไงอะ
อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็ควรมีเวลาได้เล่นน่ะ ทำไมเด็กไม่ควรมีเวลาได้เล่นน่ะเด็กควรมีเวลาได้เล่นเลย
ไม่ไม่ไม่ หมายหมายถึง ไปเข้ากิจกรรมอะ
กิจกรรมแบบไหนอะ ชมรมเหรอ
ชมรม หรือ ไปกับศูนย์อาสาอะไรพวกเนี้ยควรไหม
มอต้น
มอต้นมอปลาย
มอปลายน่าจะได้แต่มอต้นนี้น่าจะแล้วแต่อย่างอะ
ผู้ปกครองอีกนะมันยังเออยังเด็กไปก็แหละยังเด็กไป
อืมอืม อืม
ถ้ามอต้นยังเด็กไป ถ้ามอถ้ามอปลายยังโอเคนะ เออ
ทำกิจกรรมในโรงเรียนก็ได้ต้น
อืม
คือมันมันมีมันควรจะมี วิทยาคาบอิสระให้เขาได้ทำอะไรตามใจอ่ะ อืมจริงๆคาบอิสระแม่งควรจะอิสระจริง
เด็กควรจะเรียนวันละถึงถึงเลิกเลิกกี่โมง
ๆก็ถ้าเกิดตามที่ ประเทศโลกที่หนึ่งเขาเป็นกันก็คือ เรียนเลิกบ่ายๆแล้วตอนตอนตอน ตอนเย็นจะเป็นชั่วโมงกิจกรรมอ่ะ
แล้วทำแล้วช่วงกิจกรรมตอนบ่ายตอนตอนตอนเย็นเป็นไรอะ
มันเป็นเล่นบาสทำเหี้ยอะไรก็ทำ
แต่ว่าห้ามห้ามออกนอกบริเวณโรงเรียนหรือว่ายังไง อ๋ออ๋ออ๋อนึกออกละ ถ้ากิจกรรมอ่ะมันมากพอที่จะเป็นอะไรก็ได้
อืม
เด็กมันก็จะไม่หนีกลับบ้าน
อืม
เด็กก็ก็อยู่โรงเรียน
อืม
สมมุติกูเปิดชมรมเล่นเกม .a อย่างเงี้ย
อืม
แทนที่กูจะกลับบ้านกูก็เล่นกับเพื่อนอยู่ที่โรงเรียน
อืม
เออว่ะเด็กมันก็ไม่ไปไหนอยู่แล้วใช่ไหม
คือสมมติว่า มันอาจจะมีเด็กขี้เกียจที่แอบกลับบ้าน
อืม
แต่ไอ้พวกเด็กขี้เกียจที่แอบกลับบ้านเนี่ยมีหรือไม่มีมันก็แอบกลับบ้านอยู่ดีถูกไหม
เออเด็กมันจะกลับบ้านมันก็กลับบ้านอยู่ดีนะ
เออเหมือนอย่างเราเนี่ยวันนั้นปกติกูนั่งเล่นตัวเองกับเพื่อนทุกวันเลย
อืม
วันนี้กูง่วงนอนอ่ะเมื่อคืนกูทำอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
ต่อให้มีชมรมกูก็จะกลับบ้านอ่ะวันนี้นึกออกไหม
อ่า การการ การให้เลิกการการให้หยุดเรียนแค่บ่ายแล้วก็ที่เหลือเป็นกิจกรรมตอนเย็นเนี่ย
อืม
ถึงถึงตอนเย็นเนี่ยทำให้เด็ก หนีกลับบ้านเพิ่มขึ้นไหม แรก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 ๆก่อนแรกแรกๆก่อน
อาจจะเพราะมัน มันมันไม่เคยมีอิสรภาพอะ
แล้วถ้าสักปีอ่ะ
ถ้าสักปี แล้วโรงเรียนสะโรงเรียนใส่ใจในการวางรากฐานของกิจกรรมชมรมให้อ่ะ
เออเออมันนั้นกิจกรรมมันต้องโอเคเพื่อให้เด็กอยู่ด้วย
ใช่ถ้าทำได้เนี่ย
ชม เออ
ได้
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเด็กก็ไม่ต้อง
เหมือนชมรมดูหนังเนี่ยกูว่าติดแน่นอนตั้งแต่อ่าที่แรก
โอ้โอ้ชมรมดูหนังนี่แม่ง ก็มีโปร
ชมรมดูหนังฟุตบอลอะไรเนี่ย
โต๊ะชมรมดูหนังต้องมีอะไรบ้างโปรเจคเตอร์อันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ห้องอันหนึ่งมืดมืด
ใช่แล้วก็สมมติ
แล้วก็แล้วก็ฉายอยากดูแล้วก็ฉายฉายฉาย
เออ ใช่ใช่สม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 มติแรกๆแบบ ดิบเถื่อนเลยนะชมรมดูหนังแบบพรีเมียทีฟเลยนะ
อืม
อ๋อดูหนังแม่งด่าไปเลยแต่สักพักเนี่ยคนเราก็จะรู้สึก เอ๊ะ คุยเรื่องหนังที่ดูกันไหม นึกออกไหม
มันจะแบบเออพระ
มันจะมีพัฒนาการของชมรมอ่ะ
เออมันจะแบบพระเอกเป็นอย่างนั้นนางเอกเป็นอย่างนี้
เพราะว่า สมมุตินะสมมุติปีแรกที่ทุกคนบ้าเหอกูไม่ทำเหี้ยเลยเรื่องหนังอ๋อถึงชั่วโมงลงลงแล้วเหรออ๋อกูดูหนังดูหนังดูหนังดู
ยังไง อืมอืม
พอมึงทำแบบนั้นไปได้สักปีน่ะพอมึงกลายเป็นเด็ก อีกชั้นหนึ่งเนี่ยที่แก่กว่านั้นเนี่ย
อ้าว จากมหนึ่งเป็นมสอง
มึงก็จะรู้สึกว่าเฮ้ เราหาอย่างอื่นทำแซมไหม มันได้เป็น
ยัง
กิจกรรมหลากหลาย
ยังไง
ก็แบบเออ เราอ๋อ วันจันทร์ดูหนัง วันอังคารเนี่ย เรา มาคุยเรื่อง หนังกัน
อืม
วันพุธเราศึกษาประวัติศาสตร์ภาพยนตร์กันไหม
มันจะมีมันเป็นเป็นไปได้เหรอเป็นอย่างนั้น
มันไม่ได้ชมรม ชมรมต่างประเทศมันก็เป็นแบบนั้นเหมือนชมรมหนังสือพิมพ์ของต่างประเทศมันก็มีหนังสือพิมพ์โรงเรียนกันนี่ถูกไหม
อ๋อ
แล้วโรงเรียนใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็น
มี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 เออโรงเรียนโรงเรียนประเทศไทยก็มีหนังสือพิมพ์
เออ เพราะโรงเรียนกูก็มีโรงเรียนหนังสือพิมพ์แล้วมันก็ทำหนังสือพิมพ์มันเป็นกิจลักษณะ ถูกไหม
เออ
คือโอเคใช่มันจะมีชมรมกากๆที่ที่เขาล้างๆไปแล้วเนี่ย
ชมรม
แต่ว่าชมรมที่จะดีก็มันก็ก็มี
ถ้าอย่างนั้นชมรมฟุตบอลเนี่ย
อืม
ก็จะมีแต่เตะบอลอ้าเด็กเตะบอลเตะบอลอย่างนี้อย่างเดียวเหรอ
เออก็ก็ก็ใช่ดีก็มันเป็นชมรมเตะบอลนี่นะ
อ้าวแล้วมันจะมันจะไม่มี มันจะไม่มีวิชาการเข้ามาเหรอ
ก็ไม่ต้องเลยมันชั่วโมงกิจกรรมนี่นะ ก็สมมติคนที่ชอบเตะบอลมันก็อาจจะอยากเป็นนักบอลนี่มันก็ให้มันเล่นบอลไปถูกแล้ว
อ๋อ แสดงว่า ถ้าชมรมดูหนังอ่ะมันจะเป็นดูหนังตลอดทั้งปีทั้งชาติไปเรื่อยๆก็ได้
ก็ได้แต่ว่าสักพักคนเรามันก็อยากหาอย่างอื่นทำ
หรอมันมันจะเป็นโดยอัตโนมัติเหรอ
ใช่คือคืออาจจะไม่ขนาดลึกซึ้งขนาดว่าแบบต้องทำอะไร sophisticate มากๆใช่ไหมแต่เราก็จะแบบเอ๊ะ
อ่า
เราเว้นช่วงจากดูหนังไปทำอย่างอื่นบ้างดีไหม แต่ให้เกี่ยวกับหนัง
มันมันจะมีเด็กอืมโอ้เปรี้ยว อืม โอ้
ความสำคัญคือถ้างบถึงเนี่ยมึงก็ให้เด็กทำอะไรก็ได้นี่ถูกไหม
อืมใช่
สมมติเด็กแบบอ๋อโอเค ลงลงดูหนัง มันจะแบบขอเดือนละครั้ง ออกไปดูงานนอกสถานที่เช่นแบบแบบเนี้ยก็ได้นี่ถูกไหม
เด็กมันก็จะเขียนโครงการขึ้นไปเอง
ใช่เออถ้ามีงบมันก็เขียนโครงการไปเสนอเอง
เออว่ะ
แบบที่มหาลัยมีอ่ะนึกออกไหม มหาลัยมันก็ของงบทำโครงการได้ในชมรม
อืม เออว่ะ
คือถ้าชมรมมันมีเวลาของตัวเองเป็นกิจลักษณะจะลักษณะมากกว่าสัปดาห์ละหนึ่งคาบแบบที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นถูกไหมล่ะเพราะมันมีเด็กมีเวลาให้กับมันมากขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวถ้าถ้าเด็กมันเรียนแค่เรียนเลิกแค่บ่ายจริงๆอะเด็กมันจะไม่โง่ลงเหรอ
ไม่ กูตามที่ว่าที่เรียนทุกวันนี้มันเรียนเยอะๆไปทำควยเลย
มันมันจะไม่โง่ลงจริงๆเหรอวะ
อืม
ต่างประเทศต่างประเทศที่มันเรียนกันมันเลิกแค่บ่ายนี้มันโง่ไหมมันก็ไม่โง่นี่หว่า
ไม่โง่เออเขาไม่โง่โอเค
เออมันก็ไม่โง่นี่หว่า
เออ
เออ
มันสำคัญคือมันต้องทำให้เด็กอะ อยากเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าในห้องเรียนยัดได้เยอะแค่ไหน เพราะวันหนึ่งมันมียี่สิบชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมแต่เวลาที่มึงอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยมันคือแค่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นเอง
อืม อืม
มันน้อยกว่าครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งวันอีกถูกไหม
อืมมันแค่หนึ่งส่วนสี่
ในระบบอะถ้าคิดกันตามเวลาแต่ว่ามึงเวลาอยู่นอกโรงเรียนมากกว่าอยู่ในห้องเรียน
อืม อืม
ฉะนั้นถ้าทำให้มึงอยากเรียนรู้นอกโรงเรียนได้อะแบบนั้นสิถึงจะประสบความสำเร็จที่ทำให้เด็กได้เรียนรู้ถูกไหมล่ะ
มันแค่หนึ่งส่วนสามนะอยู่ในโรงเรียนอะ
เออ
นอนอีกนอนอีกหนึ่งส่วนสาม แล้วที่เหลืออีกหนึ่งหนึ่งส่วนสามเป็นเวลาปกติ
อืม คือนอกโรงเรียน ถูกไหมแต่ว่าเราต้องทำให้เด็กอยากเรียนรู้นอกโรงเรียนด้วย
อืม
และการที่มีกิจกรรมบางอย่างที่มันเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอยู่ในกิจกรรมของโรงเรียนน่ะ
อืม
มันทำให้เวลานอกโรงเรียนน่ะจะเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเพิ่มขึ้นเองอัตโนมัติเหมือนที่พวกเด็กที่เป็นชมรมดุริยางค์ซ้อมซ้อมดุริยางค์นอกนอกตอนเย็นไงนึกออกไหม
อ่ะฮะ
เออมันก็ประมาณนั้นแหละ ถูกไหมล่ะ
ปกติใน
แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นแบบรูปแบบปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าพ่อเด็กไม่ได้มีเวลาให้กับกิจกรรมมากพอมันมีมีคาบเดียวเนี่ยต่อวัน
อืม อืม
ทุกต่อสัปดาห์ใช่ไหมทุก
ต่อต่อวันมั้งต่อสัปดาห์
ต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์โรงเรียนก็มีคาบชั่วโมงกิจกรรมเนี่ยอาทิตย์ละวันอ่ะเอ้ยเออเออถูกแล้วอาทิตย์ละวันอาทิตย์ละคาบเดียวอาทิตย์ละคาบเดียว
อ่าฮะ เออ
ถ้าสมมติมึงเป็นชมรมหมากรุกเนี่ย อาทิตย์หนึ่งมึงมันจะได้มาเจอเพื่อนแค่ทีเดียวเนี่ยมึงจะทำอะไรนอกจากโขกหมากธรรมดาเพราะมึงก็ก็มันมันมีเวลาวันเดียวเองอะถูกไหม
เออว่ะ
ถ้าเป็นชมต้องเป็นชมรมธรรมดาถูกไหม มันจะมีให้ทำแค่นั้นแต่สมมติถ้าเป็นชมรมที่พิเศษหน่อยเช่นดุริยางค์เนี่ยมันต้องซ้อมสม่ำเสมอมันก็บังคับ
เจอเจอกันทุกวัน
มันก็บังคับให้ต้องต้องทำเองนอกเวลาเรียนเองใช่ไหมแต่ถ้าเป็นชมรมอื่นเนี่ยสมมติไม่ได้บังคับให้ต้องมีแต่ให้เวลาโดยสมัครใจเลยเนี่ย ก็สมมติเป็นชมรมรู้จากเมื่อก่อนที่เอานั่งโขกหมากพอพอมันต้องเล่นด้วยกันทุกวันเนี่ยมันก็จะอยากทำอย่างอื่นเพิ่มถูกไหมล่ะ
อ๋อเพราะมันนี่มันเล่นเล่นกัน
เพราะเวลามันมีเยอะขึ้นไง
สสัปดาห์ละครั้งเอง
เออใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ย พอสมมติตอนเย็นเนี่ย ตอนช่วงบ่ายเนี่ยมึงมึงทำกิจกรรมชมรมใช่ไหม
อืม
มันก็มีโอกาสที่จะให้เวลานอกห้องเรียนของมึงอ่ะก็ไปเกี่ยวชมรมอีกทีหนึ่งถูกไหมเพิ่มขึ้น จากที่ว่าอ๋อถ้าสมมติเพราะมึงมีเพราะทุกวันมึงเรียนตามปกติเลย
อืม
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ๋อพอกลับบ้านก็กูกูกูไม่อยากยุ่งเรื่องเรียนแล้วกูไม่อยากยุ่งถูกไหมมึงก็ทำอย่างอื่นไปที่ที่ไม่เกี่ยวไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม เออ
ถูกไหม
เออ
นั่งดูทีวีทำหาอะไรก็ไม่รู้
เออ
แต่ถ้าสมมุติมีกิจกรรมโรงเรียนที่มัน มีกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ให้มันเชื่อมกับโลกภายนอกเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่ทำให้กิจกรรมพวกนั้นเนี่ยเชื่อมกันเอง
เช่นเช่นอะไรบ้างอ่ะ
ก็ฟุตบอล
ปกติในในในไทยนี่มันมีชมรมอะไรบ้าง มัธยม
ฟุตบอล ฟุตบอล บาส วอลเลย์ดุริยางค์ชมรมคณิตศาสตร์ชมรมดนตรี ใช่ไหม
แต่ก็เจอกันแค่สัปดาห์ละครั้ง
เออเขาไม่ได้ทำอะไรชมรมหมากรุกมันโรงเรียนกูมีชมรมหมากรุกแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรว่าเวลาเพียบเดียวจริงๆมันคาบละประมาณห้าสิบนาทีใช่ไหม
เออ
ก็เล่นหมากรุกได้ตาเดียวเอง
เออว่ะ
ไม่จบตาด้วยซ้ำไปบางที
เออบางทีอาจจะไม่อาจจะไม่จบตาด้วยซ้ำ
เออ
เออว่ะ
คือถ้าเล่นกับแบบกากๆเอาฮาก็จบจบแต่ว่าก็นั่นแหละก็ได้แค่นั้นแหละ
เออเออเล่นไง ได้เล่นจริงจังก็นานหน่อย
อืม
อืม แย่แย่ประเทศเลย
ถูกไหมล่ะไม่ใช่ทำอะไร แล้วคือมันก็ไม่ได้มีชมรมเดียวถูกไหมล่ะบางทีเราก็ไปเสือกชมรมเพื่อนได้
อืมใช่
ถูกไหม มันก็มีมันมันก็มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างชมรม มัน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 สมมติ โอเคกูเป็นนักบอลของโรงเรียนอยู่ชมรมฟุตบอล
อ่า อ่า
แต่เขาไม่ได้ห้ามว่ากูห้ามไปช่วยชมรมอื่นนี่ถูกไหมวันนี้กูขี้เกียจเตะบอลแล้วก็ไม่ได้มีซ้อม
อ่า เออ
ก็ไปทำอย่างอื่นได้
เออไทยมันก็มีงานโรงเรียนใช่ไหมอะ
มีมี
ที่แต่แต่ละแต่ละชมรมมันมันก็ มันก็เอาผลงานของชมรมมา
ใช่แต่มันก็น้อยอะถูกไหมเพราะมันไม่มีเวลาให้ทำจริงจัง
เออว่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะมีแต่ชมรมใหญ่ๆที่ที่ที่เป็นดังๆที่
โรงเรียนที่กูไปฝึกสอนก็มีชมรมไม่กี่ชมรมอ่ะเป็นพวกภาษามัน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 เป็นโรงเรียนที่มีหลายภาษาไง เยอรมันฝรั่งเศส
อืม
จีนอังกฤษอะไรพวกนี้ก็จะมีชมรมแต่ละอันไปแล้วก็ นิดหน่อยอ่ะน้อยมากไม่มีอะไรเลย
อืม
นี่คือขนาดโรงเรียนที่อยู่ในกรุงเทพนะนี่ไม่นับโรงเรียนนับโรงเรียนต่างจังหวัดเองนะเนี่ย
อืม นั่นแหละ แล้วพอมีเวลามากเนี่ย ชมรมก็จะหลากหลายขึ้นด้วย นึกออกใช่ไหม
อืมอืม
พอมีเวลาให้ใส่ใจกับมันก็แบบ อืมเออเอ๊ะ กูอยากเล่นอันนี้ด้วยวะตั้งชมรมนี้กันไหม ถูกไหม
อืม
สมมุติแต่แบบตอนมีอาทิตย์ละอาทิตย์ละห้าสิบนาทีเนี่ย ก็แบบ จริงๆก็อยากตั้งแต่แบบก็ได้วันละห้าสิบชั่วโมงนาทีเองจะทำทำไมวะใช่ไหมเออก็บอกเอออยู่ชมรมอื่นดีกว่า
ห้าสิบนาทีเออตั้งทำไมวะ กูเอาเวลาที่จะไปทำชมรมกูไปนั่ง นั่งในโรงอาหารนั่งโรงอาหารดีกว่ากินข้าวขำ
นั่ง เออ ใช่ใช่แต่ไปอยู่โรงเรียนชมรมที่ไม่ชอบทำไม
ๆเออ
อืม
เราเราควรจะมีชั่วโมงกิจกรรม สัปดาห์ละกี่กี่คาบทุกวันไหมหรือว่าวันวันละกี่ชั่วโมง
ก็ต้องเอาสมมติตามตามชาวบ้านอารยะแล้วเขาก็เขาก็เลิกเรียนประมาณบ่ายสองกันทุกวันมั้งหรือเปล่าวะ ไม่รู้ดิไม่แน่ใจแต่ก็คือน่าจะเกือบทุกวันมั้ง อืม
ที่เหลือก็เป็นกิจกรรมอย่างเดียวเลยสามคาบสุดท้าย
ใช่ใช่ เอออะไรจะมองนั้นอ่ะ
โอ้ถ้ามีเวลาสามคาบเนี่ยก็สองสองชั่วโมงกว่าเลยนะ
อืม
มีอะไรทำตั้งเยอะเลย
อ๋อ เอาจริงๆเนี่ย บ้านเราเนี่ย
ทำไม
มันมีคาบ ที่ ไม่สมควรดำรงอยู่แต่บังคับให้ทุกคนเรียน
พระพุทธ
อืม วิชาดนตรี
เอาทำไมอ่ะ อ๋อเออเข้าใจละเข้าใจละ
ดนตรีเนี่ยสมมติถ้าถามครูเนี่ยถ้าสักประถมเนี่ยเรียนได้เพราะเด็กประถมมันไม่รู้จะเรียนอะไรรู้ไหม
อ่า
มันว่างให้รู้จักเด็กประถมรู้จักดนตรีจะบ้างก็โอเค
อ่า
เอาพอมัธยมแล้วเนี่ยมันมีความสนใจเป็นของตัวเองแล้วก็ให้มันไปทำอย่างอื่นสิ
เออทำไมต้องทำไมต้องบังคับเป็นวิชาด้วย
ถูกไหม อืม
ลำไทย
เออ
กระบี่กระบอง
อืม พละมีได้แต่ว่า
คือคือไม่ใช่ว่าจะไม่ให้มีนะมีได้แต่ว่าอยู่ในรูป
เอามาเป็นชมรมไง
อยู่ในรูปของชมรม
เออ
ไม่ใช่อยู่ในรูปของวิชา
ใช่
เออ
วิชาในซองนี้แม่งเยอะนะ
ทำไมถึงมีวะ
เพราะเราไม่มีกิจกรรมให้ทำไงเราเริ่มไปไปไปในคาบแทน
แล้วก็ ถ้ามึงไม่มี
คือเรามีกิจกรรมบังคับ น้อยๆแทนที่จะมีกิจกรรมอิสระเยอะๆไง
เออเรา เออเฮียเราไม่ให้มีอิสระเลยแล้วก็มีเป็นบังคับน้อยๆแทน
เออ เออมีพละ
เออพละก็ไม่ควรจะเป็นวิชาด้วยซ้ำ
ดนตรี
หรือเปล่าเอ้ยควรดิมันเฮเฮเฮเออเวลาพละควรแต่กีพวกกีฬาพวกีกีฬา
ไม่ไม่ควรควรควรพละควรควร พละควรแต่พวกดนตร เออกีฬาอื่นที่ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายเฉยๆอ่ะ
เออพวกกีฬาฟุตบอลเตะบอลอะไรพวกเนี้ยอันเดียวกันเนี่ยว่าเตะบอลบาสเกตบอลอะไรพวกเนี้ย
อืม
ควรจะเป็นชมรม
ใช่
แล้ว
หรือแบบ ดนตรี
แล้วเป็นชมรมในแบบทุกวันนะแบบหมายถึงทุกวันนะวันละสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงก็ว่าไป
ดนตรี อะไรอ่ะ
มันจะมีนักการเมืองมามามาฟังแล้วแบบวู้ไอเดียแจ๋วไม่มีทาง ไม่มีทาง
ไม่ไม่ไม่ไอ้สัตว์จริงๆมันก็ไปดูงานต่างประเทศไปแล้วเดี๋ยวมันไม่ทำไอ้เหี้ย
เออว่ะมันมันก็ดูงานต่างประเทศนี่ว่ะ โอ้ยเฮีย
ห้าเสือกกต ไปดูงาน
มึงจะพูดถึงทำไมเนี่ยไอ้เฮีย กูสาพยายามจะไม่พูดถึงลืมลืมไปแล้วไอ้เฮีย
กูรู้ว่ามันต้องนึกถึงไอ้เหี้ยนี่
เฮียจริงๆ
กูก็เลยพูด
โคตรเฮียเลย
เห็นไหมเขาไปดูงานตั้งสิบห้าครั้ง
ทำไมยังต้องมีกกตอยู่ในเมื่อเราไม่มีการเลือกตั้งแล้ว
เออ
กูไม่เข้าใจเนี่ย
แล้วแล้วแม่งก็ไปดูงานกันด้วยนะดูงานทำไมมึงไม่เลือกตั้งดิ
เออ ทำไมถึงต้องยังมีกกตมีไว้ทำไม
แล้ว แล้วใครตั้งให้มึงเป็นห้าเสือ
เออใครเอาฉายานี้มาตั้งวะเฮียจริง
มันมันเรียกตัวเองอ่ะ
ถ้ามันเรียกตัวเองอย่างนั้นจริงๆแล้วทำไมทำไมถึงกล้าเรียกเรียกเรียกตัวเองอย่างนั้นเราไม่เข้าใจ
เท่ไงเท่เท่ดูอีสมชัยนะก่อนมันเอ้ยมันชื่ออะไรนะ
เฮียจริง สมชัยสมชัย
สมชัยใช่ไหม
ใช่ใช่
ไอ้คนชื่อสมสมนี่เหี้ยทุกคนเลยนะ
เดี๋ยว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 มึงมึงมึง stereotype มึงเหมารวมไปสัตว์ อย่าเหมารวม
สมคิดเห็นไหม
เออ
สมคิดรองนายกก็เหี้ยสมคิดอธิการธรรมศาสตร์ก็เหี้ย สมใจกกตก็หัวควาย
นี่มึงด่าสมบัติสมบัติเมทินีเหรอ
ไม่ไม่ดิ
<laughs> ไอ้สัส
เฉพาะไอ้พวก
การเมืองการเมือง
ใช่ใช่
เฉพาะหมวดการเมืองใช่ไหม
อืม
สมศักดิ์เจียม
เออว่ะ
เออ
ยังก็เหี้ยไงเหี้ยคนละความหมายกัน
สมศักดิ์เจียมก็เฮียใช่เฮียเฮียเฮีย
เออเหี้ยคนละความหมายกัน
เฮียเฮียเฮีย
ไอ้สัตว์กูขำเมียไม่เหี้ยตรงไหน สมเจียมก็เหี้ยกูเจียมก็จักไรแต่ว่ามันไม่ได้คนละแง่กับไอ้สมทั้งหลายเมื่อกี้
เออ
สมเจียมบางทีก็กวนตีน
เออ ไม่ต้องไม่ต้องไปดูงานเดี๋ยวผมไม่เข้าใจ
เออ
เฮียจริงๆแต่ว่าทำไม
เรามีกกตทำไม
เออกกตไม่ไว้ทำไมวะ
เดี๋ยวว่าแต่ดูงานเลย การดำรงอยู่ของมึงเนี่ย ดำรงอยู่ทำไม
คือพ่อเป็นข้าราชการเลยแต่ต้องเลี้ยงไว้เหรอไม่สิมันก็ไปหน่วยงานอื่นสิ
เออ
ยุบหน่วยงานนี้ออกแล้วมันก็เป็นข้าราชการแล้วไปโยกย้ายอื่น
อืมมันก็ไล่ออกแม่งก็ได้นี่มันก็ไม่ได้ใช้งานมันแล้วเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเทศเปรตนี่
อ๋อเขาถือว่าเดี๋ยวจะมีต้องต้องต้องจะมีเลือกตั้งไง
ครับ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 แต่แต่แต่ลุงตู่บอกว่าปีปีหน้ามาสองสามครั้งนะไอ้สัตว์
ห้าแปดแน่นอน
ห้าแปดแน่นอน
ห้าเก้าแน่นอน หกศูนย์แน่นอนกลางหกหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้คนละยำเลย
เว้ยเฮ้ยนี่มันอยู่มาสี่ปีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เหี้ย สามสามสาม
ราศีแล้วไง
จะเข้าสี่แล้ว มีผลงานอะไรยัง
เอ้ยปัจจุบันวัดวันที่เท่าไหร่นะ
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
เปิดเปิดเปิดอ่านนี่
อ่าหาหาแป๊บ
อยากรู้ปฏิวัติปีอะไรวะ
ปฏิวัติ
เอ๊ะมันห้าห้าหกหรือห้าเจ็ดวะ ประยุทธ์คสชเออคสชใช่ไหม
คสช นี่ไง
อ๋อสองห้าห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เออตอนแรกยิงมันก็บอกว่าห้าเจ็ดมีเลือกตั้งแน่ใช่ไหม
เออมันบอกห้าแปดดิ
อ๋อเออห้าแปดเลือกตั้งแน่
ห้าแปดเลือกตั้งแน่
ห้าเก้าเลือกตั้งแน่
ห้าตั้งแน่
แล้วก็หกศูนย์
แล้วก็หกศูนย์แล้วก็กลางปีหกหนึ่ง
เออเออ ก็แสดงว่ามันอยู่มาห้าแปดห้าเก้า
หกสิบ สามปีละ
สามปีแล้ว
เราอยู่กับเขามาสามปีแล้ว
พอปีหกเอ็ดเนี่ย
เฮ้ยแต่จริงๆกูกูนับถือ production ของลุงตู่นะมึงมึงมีรายการคืนความสุขทุกวันได้ยังไง แล้วเราจะต่อระยะเวลาสามปีมาเนี่ย
มันไม่ได้มีตั้งแต่ต้นไม่ใช่เหรอ
มันมันมีมาแรกๆเลยไม่ใช่เหรอ
ก็แรกๆแต่ไม่ได้ตั้งแต่ต้นไม่ใช่เหรอ
แต่มันตั้งสามปีแล้วนะ
เออเออเออ
คือสองปีก็เยอะแล้วล่ะ
อ่าครับครับครับ
มึงสร้างรายการที่บอกผลงานตัวเองทุกๆปีทุกๆวันทุกๆวันได้
เออ <laughs> ทำอะไรวะ
สมัยทักกี้มีไหมทักกี้มีสัปดาห์สัปดาห์ละครั้งไหมเหรอ
สัปดาห์มีมีนายกพบประชาชน
สัปดาห์ละ นายกประชาชนใช่ไหม
ซึ่งซึ่งแล้วมันทำไมก็มันเป็นนายกนี่ สัปดาห์ละครั้งมันก็ไม่ได้เสียหายตรงไหนนี่
มันก็ไม่น่าเกลียดนะสัปดาห์ละครั้งนะ
อืม
แต่นี่ก็นี่ก็สัปดาห์ละครั้งไงลุงตู่มาวันทุกวันศุกร์ แต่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 ที่เหลือในแต่วันวันวันอื่นๆน่ะก็รายการมึงเหมือนกันแต่ว่าแค่ลุงตู่ไม่ออกมา
อืม
เออ เราเสียเวลาหนึ่ง
จริงนะ อยากฉายก็ฉายไปเลย ถ้าไม่ทำทีวีพูลากทุกช่องไปฉายอะ
คือมันจะดีมากถ้าเขาสร้างช่องมาสักช่องหนึ่งอ่ะ
เออแล้วก็ฉายไปดิ
แล้วก็ฉายทั้งวันทั้งคืนเลยทำเป็นทำแบบทำแบบลีน่าจังอ่ะมึงก็ฉายไปสิ
เออเดี๋ยวคนอยากรู้ก็มาเปิดช่องมึงเอง
คนคนอยากดูก็ดู
ใช่
แต่นี่แม่งมึงบังคับทุกช่องเลยแล้วแล้วแล้วแม่งตอนแรกๆแกบอกว่าไม่ใช่ก็ดูช่องอื่น
อืม
ดูช่องอื่นเหี้ยอะไรก็แม่งมีทุกช่องเลย
จังเลยเนาะ
นะไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่นช่องอื่นพ่องสิในเมื่อ ในเมื่อเปิดมีทุกช่องเลย
กูดู Netflix ก็ได้แต่ โอเค อ่า จริงจริงจริง
โอเค ปิดปิด
เออเหี้ยลุงตู่ไม่เหี้ย
เฮียเฮีย
ไม่ยำอ่ะ
ระยำระยำ
คนระยำเนาะ
ระยำระยำ
เนี่ยไปดูช่องอื่น เสียงแบบนี้ด้วยไปดูช่องอื่น
ช่องอื่น
เออ
สัตว์
ไปดูดู